สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MotorMotive ช่องที่จะพาทุกคนไปรู้จักกับรถรุ่นใหม่ล่าสุด เทคโนโลยีทันสมัยและดีไซน์ที่โดดเด่นจากทั่วทุกมุมโลก ถ้าคุณชอบรถชอบเทคโนโลยียานยนต์และอยากรู้ข้อมูลแบบลึกจริงเจาะเต็มทุกมุมมาที่นี่ไม่มีผิดหวังครับ วันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับกระบะสายพันธุ์แกร่งที่ครองใจคนไทยมาอย่างยาวนาน และตอนนี้ก็ได้กลับมาในโฉมใหม่ที่พัฒนาแบบก้าวกระโดด นั่นก็คือ Isuzu D-Max สองพันยี่สิบหก รุ่นใหม่ล่าสุดที่มาพร้อมดีไซน์ที่ล้ำสมัย สมรรถนะที่ยอดเยี่ยมและเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์ยุคใหม่ได้อย่างลงตัว เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Isuzu D-Max สองพันยี่สิบหก มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี Matrix ที่ออกแบบใหม่ให้ดูเฉียบคมพร้อมระบบปรับระดับแสงอัตโนมัติ กระจังหน้าดีไซน์ใหม่โทนสีดำด้านกับโครเมียมตัดกันอย่างมีสไตล์ กันชนหน้าถูกยกดีไซน์ให้ดูแข็งแรงและดุดันยิ่งขึ้น ฝากระโปรงหน้าเน้นเส้นสายที่ชัดเจนเพิ่มความบึกบึน เสริมด้วยล้ออัลลอยลายใหม่ขนาด สิบแปด นิ้วหรือ ยี่สิบ นิ้วในบางรุ่นย่อยให้ความรู้สึกพรีเมียมแต่ยังคงความแกร่ง ด้านหลังของรถก็ดีไซน์ใหม่หมดไฟท้ายแบบ แอล อี ดี ทรงตัว L กลับด้านที่ทำให้ดูโดดเด่นในเวลากลางคืน กันชนท้ายดีไซน์ใหม่ให้สามารถรับแรงกระแทกได้มากขึ้น ฝาท้ายมีระบบช่วยผ่อนแรงเปิดปิด และยังมีสปอยเลอร์ท้ายติดมาเป็นมาตรฐานในรุ่นสูง ภายในห้องโดยสารก็ได้รับการพัฒนาไปอีกขั้นด้วยวัสดุที่ดีขึ้น เบาะหนังแท้เย็บลายแบบพรีเมียม หน้าจออินโฟเทนเมนต์แบบสัมผัสขนาด สิบสอง นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบเสียงจากแบรนด์ Kenwood หรือ Bose แล้วแต่รุ่นย่อยพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทรงสปอร์ต หน้าจอแสดงผลแบบ Full Digital ขนาด สิบจุดสอง นิ้วที่แสดงข้อมูลได้ครบถ้วน จุดเด่นอีกอย่างคือระบบความปลอดภัยที่จัดเต็มมาให้ใน D-Max สองพันยี่สิบหก ทั้งระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันพร้อม Stop and Go กล้องรอบคันแบบ สามร้อยหกสิบ องศา และระบบช่วยจอดอัตโนมัติซึ่งถือว่าเป็นการก้าวกระโดดของกระบะในประเทศไทยอย่างแท้จริง สำหรับขุมพลัง Isuzu D-Max สองพันยี่สิบหก ยังคงให้เครื่องยนต์ดีเซล หนึ่งจุดเก้า D Blue Power และ สามจุดศูนย์ D Blue Power ที่ได้รับการปรับจูนใหม่เพื่อให้มีแรงบิดสูงขึ้น ลดอัตราการสิ้นเปลืองและลดมลพิษพร้อมเกียร์อัตโนมัติหกสปีดที่ตอบสนองไวขึ้นนอกจากนี้ยังมีระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อที่ปรับปรุงใหม่ให้มีโหมดออฟโรดและรับรองล็อกเฟืองท้ายมาเป็นมาตรฐานในหลายรุ่นย่อย ในแง่ของการใช้งาน Isuzu D-Max สองพันยี่สิบหก ยังคงความเป็นรถที่เหมาะกับทั้งงานบรรทุกและการใช้งานในชีวิตประจำวัน พื้นที่กระบะท้ายกว้างขึ้นรับน้ำหนักได้ ดีขึ้น และยังมีระบบช่วยเปิดปิดฝาท้ายอย่างนุ่มนวลอีกด้วย อีกหนึ่งจุดขายสำคัญคือการเก็บเสียงในห้องโดยสารที่เงียบกว่าเดิมถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยการเพิ่มฉนวนกันเสียงรอบคัน โครงสร้างแชสซีใหม่ที่ดูดซับแรงสั่นสะเทือนได้ดีขึ้น ช่วยให้ขับขี่ไกลๆได้สบายยิ่งขึ้น Isuzu ยังเพิ่มฟีเจอร์ที่ผู้ใช้งานยุคใหม่ต้องการ ไม่ว่าจะเป็นระบบเชื่อมต่อ Isuzu Connect ที่สามารถตรวจสอบสถานะรถผ่านแอปพลิเคชัน ระบบล็อกปลดล็อกจากมือถือและระบบแจ้งเตือนบำรุงรักษาอัตโนมัติ ในด้านราคายังไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการณเวลานี้แต่คาดว่าจะมีราคาตั้งแต่ เจ็ดแสน ปลายปลายๆไปจนถึง หนึ่งจุดสอง ล้านบาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยซึ่งถือว่าแข่งขันได้ดีในตลาดรถกระบะระดับกลางถึงพรีเมียมในเมืองไทย สำหรับคนที่กำลังมองหากระบะที่ทั้งแรง แกร่งหรูและทันสมัย Isuzu D-Max สองพันยี่สิบหก คือตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามเพราะไม่ใช่แค่รถเพื่อการใช้งาน แต่ยังเป็นรถที่พร้อมตอบสนองไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่อย่างเต็มรูปแบบ เป็นยังไงกันบ้างครับกับรีวิว Isuzu D-Max สองพันยี่สิบหก จาก MotorMotive ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดข่าวสารเกี่ยวกับรถรุ่นใหม่ๆจากทั่วทุกมุมโลกแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ